วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องพ่อค้ากับฝูงแกะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้ากำลังเดินทางพร้อมกับฝูงแกะของเขา เพื่อนำแกะไปขายที่อีกเมืองหนึ่ง ในระหว่างเดินทางต้องผ่านป่าแห่งหนึ่งและป่าแห่งนี้มีสัตว์ดุร้าย เมื่อมาถึงลำธารเขาก็หยุดพักให้ลูกแกะดื่มน้ำ
อ้าวเด็กๆพักดื่มน้ำที่นี้ก่อนนะพักผ่อนกันก่อนแล้ว เราค่อยเดินทางต่อ
ในขณะนั้นมีสุนัขจิ้งจอกมันกำลังจ้องมองลูกแกะอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ มันมองไปก็น้ำลายไหลไป
โอ้แต่ละตัวน่ากินทั้งนั้นเนื้อคงหวานน่าดูเลย
มันจึงเริ่มวางแผนเพื่อจะได้ลูกแกะมากินสักตัว
เราต้องทำยังไงดีนะ อ้อคิดออกแล้วว่าจะทำยังไง
แล้วหมาป่ามันแอบหลังพุ่มไม้เพื่อเฝ้าจ้องมองฝูงแกะนี้มาสามวันเพื่อหาจังหวะตะครุบลูกแกะที่หลงฝูงหรืออยู่ลำพัง
ตัวนั้นน่าอร่อยที่สุดเลยฮ่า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 
หลังจากเดินทางมาไกลพ่อค้าจึงนอนพักในป่าก่อนโดยเลือกบริเวณที่ลานกว้างๆ และเขาก็นอนเฝ้าฝูงแกะอยู่ใกล้ๆ และแกะทุกตัวก็พากันนอนหลับ และสุนัขจิ้งจอกมันก็เหนื่อยเหมือนกัน จึงเผลอหลับไปเนื่องจากมันไม่ยอมกินอาหารเลยเพราะมันรอจะกินลูกแกะมาสี่วันแล้ว ลูกแกะตัวหนึ่งกำลังเดินออกมาจากฝูงเพื่อมาชมดอกไม้เมื่อสุนัขจิ้งจอกผู้หิวโซเห็นมันจึงรีบเดินเข้ามาใกล้สุนัขจิ้งจอกมันจึงถ่วงเวลา โดยการหาเรื่องทะเลาะกับลูกแกะ หมาป่าตะโกนใส่ลูกแกะว่า
เจ้าลูกแกะเจ้าใช่ไหมเมื่อสี่วันก่อน เจ้าลงไปกวนน้ำที่แม่น้ำ ทำให้มันขุ่นไปหมดข้ากินน้ำไม่ได้เลย
ลูกแกะตกใจมากตัวสั่นไปหมดแต่มันก็ตอบโต้ไปว่าฉันไม่ได้กินตัวเดียวนี้มีตั้งหลายตัวและพวกเราก็ไม่เคยลงกวนน้ำด้วย พูดจบลูกแกะมันก็วิ่งหนีทันทีเพื่อไปยังฝูงแกะมันไม่รอให้สุนัขจิ้งจอกได้พูดประโยคต่อไปเลย เพราะมันรู้โดยสัญชาตญาณว่ามันกำลังเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ แกะแกะช่วยด้วยด้วยจ้า
เจ้าจะไปไหนมาให้ข้ากินซะดีๆเถอะยังไง เจ้าก็หนีไม่รอดแน่
แต่ด้วยมันอดอาหารมาหลายวันทำให้แรงวิ่งมันช้าลงมาก ช่วยด้วยจ้าสุนัขจิ้งจอกมันจะกินฉัน ส่วนพ่อค้าเห็นพฤติกรรมลูกแกะก็รู้ว่ามีภัยจึงไปหลบหลังพุ่มไม้ปล่อยให้ฝูงแกะแตกตื่นอยู่แบบนั้น และแล้วหมาจิ้งจอกมันต้องมาเผชิญหน้ากับฝูงแกะ มาแล้วเหรอสุนัขจิ้งจอกจะมากินลูกแกะเหรองั้นผ่านด่านพวกเราไปก่อนนะทันใดนั้นฝูงแกะก็เข้ามารุมสุนัขจิ้งจอกทันที
โอ้ยไม่กินแล้วมันร้องด้วยความเจ็บปวด
สุนัขจิ้งจอกตั้งสติได้จึงรวบรวมกำลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วซึ่งร่างกายมันก็เจ็บสาหัสพอสมควร
ไม่อยู่แล้วจ้า
พ่อค้าเห็นเหตุการณ์จึงรู้สึกซึ้งใจถึงความสามัคคีกันของฝูงแกะจึงเกิดความเมตตาขึ้นมาทันทีและเขารู้สึกละอายใจที่ไม่สามารถปกป้องฝูงแกะได้เขาจึงเปลี่ยนความคิดที่จะไม่ขายฝูงแกะนั้น
ฉันมันแย่ที่สุดเลยทำไมฉันเห็นแก่ตัวแบบนี้ปล่อยให้พวกเจ้าปกป้องกันเองฉันขอโทษนะเด็กๆเรากลับบ้านกันเถอะ พ่อค้าพูดด้วยความเสียใจ
พ่อค้าก็พาแกะกลับมาที่ฟาร์มและก็เลี้ยงแกะอย่างดีและไม่เคยคิดที่จะขายฝูงแกะอีกเลยจึงเลือกขายแต่ขนแกะก็พอแล้ว และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง